สือได้อย่างมี ความสุขนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมีการเสวนาประชาพิจารณ์ว่าทำยังไงนะคะ เราจะเอาข้อมูลที่ได้นะคะ จากการเสวนาในวันนี้นะคะไปเสนอผู้บริหาร แล้วเราก็จะมีโครงการดีๆสำหรับวัยรุ่นนะคะ เบอร์ฮอตไลน์สายด่วนปรึกษาเวลามีปัญหาคือหมายเลข 081 ที่ โรงพยาบาล kalasin หรือหนูสามารถไปที่คลินิกวัยใส เราโทรศัพท์นัดกันก็ได้ คลินิกวัยใสโรงพยาบาล kalasin นะคะ ไม่ได้ให้บริการแต่เรื่อง ปัญหาทางอนามัยการเจริญพันธุ์ปัญหาทางเซ็กส์นะคะ เราให้บริการทุกปัญหาของวัยรุ่น วัยรุ่นมีปัญหาอะไรบ้างคะ สิว อะไรนะ อะไรนะคะ สิวฝ้า กระ เกลื้อนไอ้ ขี้กากด้วยเหรอลูก วัยรุ่นมีปัญหาเรื่องขี้กากตรงไหนคะที่ลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่กล้าบอกใคร วัยรุ่นมีปัญหาเรื่องฟันเหยิน ฟันไม่เข้านะคะ วัยรุ่นมีปัญหาเรื่องอ้วน ไหนไอ้อ้วนอยู่ไหนมาไหม ไหนไอ้อ้วนยกมือ มีปัญหาไหมอ้วน มีปัญหาอยากผอมใช่ไหม ไปคลินิกวัยใสเราจะแนะแนวทางนะคะ เราก็จะมีบริการเนี่ยนะคะ สิวฝ้าหน้าใสโรคอ้วนตกกากนะคะ มีปัญหาถ้าหนูทำรายงานนะลูกนะ ไม่มีที่พิมพ์งาน เลิกโรงเรียนหนูไปพิมพ์งานกับคุณพี่สุพรเพนนะเราจะมีเครื่อง เราจะมีคอมพิวเตอร์ เราจะมีปรินเตอร์ หนูไปพิมพ์งาน ไปที่คลินิกวัยใสดีกว่าไปร้านเกมไหมคะ ไปร้านเกมบ่ดีบอกไม่ได้เล่นเกมน้ำพิมพ์งานน้ำดีไหม ดีไหม ที่คลินิกวัยใสนะคะ เราจะมีบริการคอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์นะคะ หนูไปพิมพ์งานแล้วหนูจุ๊บใส่ handy drive แล้วหนูก็ไปปริ้นแล้วก็นำเสนอได้นะคะก่อนไปให้โทรศัพท์หาเราก่อนนะคะ โอเคนะคะ อีกสักครู่นะคะ ท่านผู้ที่จะเข้าร่วมเสวนากับเราก็จะกำลังเดินทางมานะคะ เวทีเสวนาในวันนี้ก็จะประกอบด้วยตัวแทนนักเรียน นักเรียนเลือกขึ้นมานะคะ โรงเรียนละคนหรือสองคน เลือกตัวแทนเข้ามาเสวนาร่วมกันนะคะแล้วก็ตัวแทนจากคุณครูตัวแทนจากร้านยาต่อไปนี้ร้านขายยานะคะก็จะมีมุมสำหรับวัยใส เพราะว่าเราเคยไปถามร้านขายยาร้านขายยาวัยรุ่นมาหาเยอะไหมร้านยาบอกว่าเยอะวัยรุ่นมาถามเรื่องอะไรบ้างวัยรุ่นก็จะมาขอซื้อยาไปทำแท้งว่าสั่น จะมาขอซื้อยาขับเลือดว่าสั่นขอซื้อยาคุมขอซื้ออะไรพวกนี้เราจะมีคลินิกไว้ให้คำปรึกษาไม่ได้แปลว่าให้ขายยาไปทำแท้งมันไม่มีเนาะยานั้นไม่มีนะลูกนะมันไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีมุมวัยใสอยู่ที่โรงเรียนโรงพยาบาลร้านขายยานะคะแล้วถ้ามีปัญหาหนูไม่กล้าไปหานะคะหนูโทรศัพท์ไปหาพี่อะไรคะ พี่เพนซึ่งให้เบอร์ไปแล้วโทรศัพท์ไปหาเราก่อนนะคะเราจะนัดหมายวันเวลานะคะในช่วงนี้นะคะคิดว่านักเรียน5โรงเรียนมาถึงแล้วยังคะอันนี้โรงเรียนอะไรคะ1 2 3โรงเรียนอะไรคะ เทศบาล2วัดสว่างคงคานะคะแล้วก็นี่โรงเรียน สีน้ำเงินคือโรงเรียน เป็นเจ้าภาพนะคะดูแลโรงเรียนข้างเคียงนะคะห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะ ข้างนอกไม่พอนะคะห้ามปัสสาวะในห้องประชุมนะ โรงเรียนอนุกูลบอกโรงเรียนกพศกับโรงเรียนวัดสว่างที่ห้องน้ำอยู่ที่ไหนลูก เราก็จะเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องกันนะคะเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องห้องน้ำอยู่ชั้น2นะลูกนะนะคะการเสวนาวันนี้นะคะคิดว่าจะมีประโยชน์สำหรับประชาชน คงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ปกครองนะคะคงจะมีประโยชน์สำหรับนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษานะคะตัวแทนสถานบริการวันนี้มาหรือยังคะพี่อาภรณ์คะ ค่ะเราเชิญตัวแทนสถานบริการจริงๆแล้วเรานัดหมายเวลา 4 โมงเช้านะคะตอนนี้กี่โมงลูก ค่ะเรานัดท่านที่จะมาเสวนาเวลา 10 โมงนะคะว่าเราจะเริ่มทำการเสวนากันค่ะ ค่ะช่วงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะยกมือ ยกมือ ใครยังไม่มีแฟนเป็นปัญหาวัยรุ่นไหมไม่มีแฟนเนี่ย ไม่เป็น เป็นไหม มันจะต้องมีแฟนเหรอมันถึงจะเท่เนี่ย ใครยังไม่มีแฟนยกมือโอ้ เก่งมากนะคะพี่เพนก็จะบอกว่า ยังไม่มีแฟนก็อย่าพึ่ง มีแฟนมีแฟนแล้วก็อย่าพึ่งมี เซ็กมีเซ็กแล้วก็อย่าพึ่งมี มีลูกนะคะ เนาะนะคะถ้ามีลูกแล้วก็แล้วกันไปนะคะนะนรกสำหรับคนไม่พร้อมนะมีลูกเมื่อไม่พร้อมนี่ไม่ดีเลยนะลูกนะวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะ เก่งมากเลย